สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูเจี๊ยบนะคะ มาสอนวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเจี๊ยบจะให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของการเขียนเรื่องตามจินตนาการ การเขียนเรื่องตามจินตนาการมีความหมายว่าอย่างไร เรามาเรียนรู้เนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ต่อไปเรามาดูความหมายของการเขียนกันก่อนนะคะ การเขียนก็คือ การสื่อสารชนิดหนึ่งของมนุษย์ ที่ต้องอาศัยความพยายามและฝึกฝน การเขียนเป็นการแสดงความรู้ ความคิด ความรู้สึก ความต้องการ เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้ผู้รับสารสามารถอ่านได้เข้าใจ ได้ทราบความรู้ และความคิด ความรู้สึก ความต้องการ แล้วสามารถนำมาบอกต่อกับบุคคลอื่น ให้ได้ความรู้ที่ผู้รับสารได้รับ ซึ่งอาจเขียนเป็นภาษาเดียวกันหรือหลายภาษาก็ได้ มารยาทในการเขียนมีดังนี้ หนึ่ง เขียนด้วยลายมือบรรจง มีช่องไฟ มีวรรคตอน อ่านง่าย เป็นระเบียบ สอง หากเขียนผิดต้องลบให้สะอาด ไม่ขูด ขีดฆ่า สาม เขียนสะกดคำให้ถูกต้อง วางรูปพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ตัวการันให้ถูกที่ สี่ เขียนประโยคให้ถูกต้อง และใช้ถ้อยคำสุภาพ ห้า รับผิดชอบในสิ่งที่เขียน ไม่เขียนตำหนิ หรือกล่าวร้ายผู้อื่น หก เมื่อนำงานเขียนของผู้อื่นมาใช้ ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาให้ชัดเจนทุกครั้ง เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่เจ้าของงานเขียนนั้น การเขียนเรื่องตามจินตนาการ เรามาดูความหมายของคำว่าจินตนาการนะคะ จินตนาการหมายถึงการสร้างภาพขึ้นในใจ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ เป็นการเขียนเรื่องราวที่เกิดจากความคิด การคาดคะเน ความใฝ่ฝัน ความรู้ที่เป็นไปตามอารมณ์ต่างๆ มิใช่เป็นเรื่องจริง การเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดี จะต้องรู้จักสังเกต มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ขั้นตอนการเขียนเรื่องตามจินตนาการ หนึ่ง เลือกเรื่องที่สนใจต้องการเขียน สอง ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน สาม สร้างจินตนาการจากข้อเท็จจริง สี่ จัดทำโครงเรื่องเพื่อลำดับความคิด หรือลำดับเหตุการณ์ให้ต่อเนื่องกัน ห้า เรียบเรียงเป็นเรื่องราว หก ตรวจสอบ ปรับปรุงแก้ไขเรื่องราวให้สมบูรณ์ และการใช้ถ้อยคำให้ถูกต้อง
สำหรับภาระงานที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพที่คุณครูกำหนดให้ ความยาว ห้าถึงเจ็ด บรรทัด ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการให้ความรู้เรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ